สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า
สำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลงสองเวลานะครับ ช่วงที่หนึ่งเวลาแปดนาฬิกา ช่วงที่สองเวลาสิบสองนาฬิกาสิบห้านาที
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
ใช่แล้วเสาจักรพรรดิที่สว่างขึ้นเป็นของบุคคลที่มีอำนาจมากที่สุดในราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโสในปัจจุบัน และยังเป็นผู้ชี้นำที่แท้จริงของราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโส จักรพรรดิปีศาจคิตันผู้มีอำนาจทุกอย่าง ร่างลงตานั้นค่อนข้างยากที่จะมองเห็นได้ชัดเจน แต่จักรพรรดิทุกคนในปัจจุบันนั้นคุ้นเคยกับรัศมีนี้มาก ไม่มีใครสามารถปลอมแปลงรัศมีของจักรพรรดิปีศาจคิตันที่อยู่ด้านบนพวกเขาได้ ทำไมเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆจะไม่สามารถที่จะรายงานหน้าที่ของเธอได้ ถึงเวลาแล้วที่เสียงผู้หญิงจะอยู่ในรัฐสภา ข้าเห็นด้วยกับการรายงานตัวของเธอเทียนหู เจ้าหยุดเป็นคนตื่นตระหนกได้แล้ว ข้าไม่เชื่อว่าเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆจะก่อความวุ่นวายได้มากขนาดไหน ถ้าเจ้ามีหลักฐานจริงก็เอาออกมา ถ้าไม่มีก็ปล่อยให้มันเป็นไป เหตุผลง่ายๆก็คือถึงเวลาที่เสียงของผู้หญิงจะปรากฏในราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโสแล้ว หลังจากพูดสิ่งนี้แสงที่ตั้นก็กระพริบและกลายเป็นท้องฟ้ากับสายรุ้งที่หายเข้าไปในอากาศทันใดนั้น สภาบรรพบุรุษทั้งหมดก็ตกอยู่ในความเงียบ เหมยกงเจอจ้องมองอย่างว่างเปล่าไปในทิศทางที่จักรพรรดิปีศาจคิตันหายตัวไป นี่คือจักรพรรดิปีศาจคิตันผู้มีอำนาจทุกอย่างใช่หรือไม่ ผู้มีอำนาจทุกอย่างควรจะเป็นแฟนที่ชื่อถังซานของเธอมากกว่า ผู้มีอำนาจ ผู้มีอำนาจทุกอย่าง เจ้าสามารถทำทุกอย่างได้อย่างแท้จริง เจ้าทำมันได้จริงๆ ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอนและไม่มีทางที่จะเกิดขึ้นได้ แม้ว่าเหมยกงจือจะยังไม่รู้ว่าถังซานทำได้อย่างไร แต่เธอก็มั่นใจอย่างยิ่งว่าทุกสิ่งที่ปรากฏที่นี่ในขณะนี้มีความเกี่ยวข้องกับถังซาน จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่หกในเก้าคน สนับสนุนการรายงานของเธอจริงๆ และในหมู่พวกเขายังมีตัวตนอันดับที่หนึ่งและอันดับที่สามอีกด้วย นี่มันช่างเหลือเชื่อมาก แม้ว่าเขาจะอยู่ภายใต้การควบคุมของจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ เจ้าแห่งโชคชะตา แต่ชะตากรรมของเธอก็ยังอยู่นอกเหนือการควบคุมของเขา ระดับที่สองผ่านไปแล้วในเวลานี้จักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ไม่จำเป็นต้องประกาศใดๆเพิ่มเติมผลลัพธ์ก็ชัดเจนแล้วโดยมีคะแนนเสียงเห็นด้วยหกเสียงและไม่เห็นด้วยสามเสียงการลงประชามติระดับที่สองของจักรพรรดิผ่านไปแล้ว หน้าที่ภูเขาศักดิ์สิทธิ์คิตัน นี่เป็นภูเขาศักดิ์สิทธิ์สุดท้ายที่ถังซานจะปีนขึ้นไปหลังจากมาที่ราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโสอีกครั้งก่อนที่จะมาถังซานตั้งใจไว้ว่าเขาจะปีนภูเขาศักดิ์สิทธิ์อย่างน้อยสี่ลูกหลังจากมาถึงที่นี่เขาคิดอย่างรอบคอบและตัดสินใจปีนภูเขาศักดิ์สิทธิ์ที่ห้าซึ่งอยู่ตรงหน้าเขา มีเพียงภูเขาศักดิ์สิทธิ์นี้เท่านั้นและเขาลังเลอยู่นานก่อนที่จะปีนขึ้นไปเพราะเขาไม่แน่ใจว่าเขาจะได้รับสิ่งที่ต้องการหลังจากปีนเขาหรือไม่หรือเขาจะเผชิญกับผลลัพธ์ที่เลวร้ายและบังคับตัวเองให้ตัดสินใจเลือกอย่างอื่น ภูเขาศักดิ์สิทธิ์คิดตั้นนี้ก็ดีเช่นเคยและถังซานยังคงจำได้อย่างชัดเจนว่าครั้งล่าสุดที่เขาปีนขึ้นไปนั้นยากแค่ไหนเมื่อใดก็ตามที่เขาใช้ความสามารถทางสายเลือดในการปีนร่างโคลนที่เกิดจากภูเขาศักดิ์สิทธิ์คิดตั้นนี้ก็สามารถออกแรงได้เช่นเดียวกัน ในความสามารถนั้นตั้งแต่แบบเดียวเริ่มแรกไปจนถึงแบบจำลองสามแบบถัดไปและแม้แต่แบบจำลองเก้าแบบสุดท้าย มีปีศาจและภูตวิญญาณที่แข็งแกร่งมากมายที่ปีนขึ้นไปบนภูเขาคิดตัน สิ่งเดียวที่ต้องทำเมื่อปีนเขาที่นี่คือการเอาชนะตัวเองไม่ต้องสงสัยเลยว่านี่เป็นสถานที่ยอดเยี่ยมสำหรับการฝึกฝนและการทดสอบแต่มีเพียงไม่กี่คนที่สามารถปีนขึ้นไปได้เกินระยะทางที่กำหนด การเอาชนะร่างของตัวเองนั้นเป็นเรื่องยากมากสำหรับคนเข้มแข็งธรรมดาธรรมดาเพราะร่างนี้แทบจะใช้ความสามารถของเราเองได้จนถึงขีดสุดและแข็งแกร่งกว่าร่างดั้งเดิมด้วยซ้ำยิ่งไปกว่านั้น แล้วตัวของเขาเองสามตัวที่เราจะเผชิญในภายหลังล่ะ เมื่อเผชิญกับร่างคนทั้งสามแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะเอาชนะและนักปีนเขาเกือบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถูกปิดกั้นในระดับนี้ดังนั้นเมื่อถังซานปีนขึ้นไปด้านบนก็ไม่มีผู้ติดตามอยู่ข้างหลังเขาและไม่มีผู้ติดตามให้เห็นเลย ครั้งนี้เขากลับมาอีกครั้งแต่เขาไม่ได้ปีนขึ้นไปทีละขั้นเขาปีนขึ้นไปในครั้งเดียวเลยแน่นอนว่าเขาสามารถทำเช่นนี้ได้และเขาก็มีความมั่นใจเพียงพอ ตามความเข้าใจของเขาเกี่ยวกับจักรพรรดิปีศาจคิดตันแม้ว่าความสามารถในการคัดลอกนี้จะน่ากลัวอย่างยิ่งแต่เขาสามารถมีความสามารถได้เพียงสามความสามารถในเวลาเดียวกันและมากที่สุดสี่อย่างแต่ถังซานมีความสามารถแปดอย่างที่มาจากผนึกสายเลือดของเขานี่เป็นไปไม่ได้สำหรับจักรพรรดิปีศาจคิดตันที่จะทำซ้ำในเวลาเดียวกันดังนั้น แม้ว่าเขาจะเผชิญหน้ากับเก้าตัวเองถังซานก็ยังมีความมั่นใจเพียงพอ แต่ปัญหาคือร่างกายปัจจุบันของเขาเหมือนบอลลูนที่ถูกพองจนสุดขั้วแม้เพียงเล็กน้อยก็มีแนวโน้มที่จะระเบิด และทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรงดังนั้นเขาจึงเลือกที่จะนำกระจกคริสตัลของจักรพรรดิปีศาจคริสตัลออกมาซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของภูเขาศักดิ์สิทธิ์คริสตัลด้วยสัญลักษณ์นี้เขาสามารถจำลองความสามารถและใช้มันได้เพียงครั้งเดียวซึ่งหมายถึงการอนุมัติของจักรพรรดิปีศาจคริสตัลด้วย ถังซานค่อยๆปีนขึ้นไปพร้อมกับกระจกคริสตัลในมือแน่นอนว่าไม่มีร่างคนปรากฏและไม่มีภาพลวงตาแค่ปล่อยให้เขาขยับขึ้นไปทีละขั้นการปีนครั้งนี้ทำให้ถังซานมีความรู้สึกที่แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิงโดยไม่มีสิ่งกีดขวางใดๆพื้นใต้ฝ่าเท้าของเขาใสแจ๋วสะท้อนถึงรูปร่างของเขาและทุกสิ่งในโลกภายนอกสถานที่แห่งนี้ดูเหมือนจะเป็นท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวในจักรวาลซึ่งสามารถสะท้อนทุกสิ่งได้ จักรพรรดิปีศาจคริสตัลผู้ยิ่งใหญ่เป็นมังกรคริสตัลเพียงตัวเดียวในประวัติศาสตร์ดังนั้นภูเขาศักดิ์สิทธิ์คริสตัลและพระราชวังคริสตัลจึงถูกสร้างขึ้นโดยตัวเขาเองอย่างชัดเจน ด้วยภูมิหลังของถังซานดูเหมือนว่าเขาจะเข้าใจเรื่องนี้บ้างในชีวิตก่อนหน้านี้เขามีสหายชื่อว่าเอ้าซือคาเดิมทีเอ้าซือคาเป็นปรมาจารย์ด้านอาหารซึ่งมีความสามารถในการทำไส้กรอกซึ่งมีผลหลายอย่างรวมถึงการฟื้นฟูการล้างพิษและพลังงานเพื่อช่วยในระยะเวลาอันสั้นในการต่อสู้แต่ไม่ว่ายังไงก็ตาม เขาก็ไม่สามารถมอบความสามารถในการต่อสู้ให้เขาได้เพื่อได้ตามความสามารถในการต่อสู้เขาไม่ลังเลเลยที่จะเดินทางไปทางเหนือและในที่สุดก็ได้รับความสามารถอันทรงพลังที่เรียกว่าไส้กรอกคริสตัลซึ่งทำหน้าที่เป็นภาพสะท้อนในกระจก ซึ่งมันสามารถคัดลอกความสามารถของฝ่ายตรงข้ามได้ในระดับหนึ่งเพื่อการใช้งานของตัวเองหลังจากแต่ละร่างคนจะต้องทำร่างคนอีกครั้งหากมีการเปลี่ยนแต่อย่างมากที่สุดก็มีเพียง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังดั้งเดิมเท่านั้นดังนั้นเขาจึงสามารถมีความสามารถแปลกๆได้ทุกประเภทในการต่อสู้แต่เขาไม่เคยเป็นนักสู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในมิตินี้ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในทวีปนางฟ้านี้คือจักรพรรดิปีศาจคริสตัลซึ่งมีความสามารถนี้ แต่สิ่งที่เขาเลียนแบบได้คือพลัง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของความสามารถของคู่ต่อสู้ของเขา นี่มีพลังมากกว่าไส้กรอกคริสตัลในอดีตมากยิ่งไปกว่านั้นเขายังสามารถที่จะคัดลอกความสามารถสามรายการหรือมากกว่านั้นได้อีกด้วยการมีความสามารถพิเศษหลายอย่างในเวลาเดียวกันทำให้เขากลายเป็นจักรพรรดิปีศาจที่แข็งแกร่งที่สุดในที่สุด แล้วการคัดลอกของเขามาจากไหนมันถูกเปลี่ยนแปลงโดยอวกาศหรือไม่ถังซานกำลังคิดขณะที่เขาปีนขึ้นไป ดูเหมือนว่าถังซานจะลืมจุดประสงค์เดิมของเขาไปแล้วเขาได้ผ่านไปครึ่งทางของบนภูเขาอย่างค่อยเป็นค่อยไปและขณะที่เขายังคงปีนขึ้นไปก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้นว่าทำไมเจ้าถึงมาที่นี่เสียงที่คุ้นเคยและรัศมีที่คุ้นเคยของจักรพรรดิปีศาจคิตตันดูเหมือนจะแผ่ซ่านไปทั่วภูเขาคิตตันทันทีบนยอดเขาถังซานไม่หยุดเขายังคงปีนต่อไป ผู้อาวุโส ข้าต้องการที่จะพบผู้อาวุโสและหารือบางอย่างกับท่าน เจ้ากลับไปเถอะ ข้าไม่มีเวลาที่จะพบเจ้า เสียงของจักรพรรดิปีศาจคิดตันดูเย็นชาอย่างเห็นได้ชัด ถังซานยิ้มอย่างสงบและพูดว่า จะเป็นอย่างไรถ้าข้าไม่ไป ข้าจะพบท่าน เจ้าอยากตายงั้นเหรอ มีร่องรอยของความโกรธอย่างชัดเจนในน้ำเสียงของจักรพรรดิปีศาจคิดตัน ถังซานส่ายหัวและพูดว่า เป็นเพราะว่าข้าไม่อยากตายข้าจึงมาหาท่าน เพราะสิ่งนี้ไม่เพียงแต่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยของข้าเท่านั้น แต่ยังรวมถึงความปลอดภัยของท่านด้วย ข้าไม่ต้องการที่จะตาย ข้าเชื่อว่าคนที่มีอายุยืนยาวเช่นท่าน ก็ไม่อยากตายเช่นกัน จักรพรรดิปีศาจคิดตันผู้ยิ่งใหญ่เงียบไปครู่หนึ่งแล้วพูดอย่างเย็นชาว่า ข้าไม่รู้ว่าเจ้ากำลังพูดถึงอะไร หากเจ้าต้องการที่จะต่อรองกับข้าก็พูดมาเลย ตกลง ถังซานตอบด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าของเขาจากนั้น เขาก็ปีนขึ้นต่อไปราวกับว่าเขาไม่ได้ยินสิ่งที่จักรพรรดิปีศาจคิดตันพูดมาก่อนเลยด้วยซ้ำ ในที่สุด เมื่อเขาเข้าใกล้ยอดเขามากขึ้น หมอกเดิมก็ค่อยๆหายไปและดวงตาของเขาก็เริ่มชัดเจนขึ้น ในพระราชวังคริสตัลอันงดงาม ซึ่งเปล่งประกายด้วยแสงคริสตัลอันสุกใส ปรากฏขึ้นอีกครั้งในขอบเขตของการมองเห็นของถังซาน แม้ว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาได้เห็นพระราชวังคริสตัลแต่ถังซานก็ยังคงรู้สึกมึนเมา ราชวังแห่งนี้สวยงามจริงๆ แม้แต่ในอาณาจักรพระเจ้าในชีวิตก่อนหน้านี้ของเขา เขาก็ไม่เคยเห็นอาคารที่งดงามเช่นนี้มาก่อนแน่นอนว่า แม้ว่าเขาจะชื่นชมมันแต่เขาก็ไม่ชอบความงดงามนี้จริงๆ เขาชอบทัศนียภาพอันงดงามในการเก็บดอกเบญจมาศใต้รั้วด้านทิศตะวันออกและชมเทือกเขาหนานซานอย่างสบายๆ อยู่อย่างสันโดษกับคู่รักในป่าใหญ่ที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวาบางครั้ง การปีนขึ้นไปบนยอดเขาและมองไปไกลๆ เป็นสิ่งที่เขาอยากทำในที่สุด หลังจากที่เข้าสู่ขั้นตอนสุดท้าย ถังซานก็มาถึงหน้าพระราชวังคิตตัน ประตูพระราชวังคิตตันเปิดออกอย่างช้าๆ และเสียงอันเยือกเย็นของจักรพรรดิปีศาจคิตตันก็ดังขึ้นอีกครั้ง เข้ามา ตกลง ถังซานตกลง และก้าวไปข้างหน้าโดยไม่มีความขี้ขลาดใดๆ และเดินเข้าไปในพระราชวังคิตตัน การเดินเข้าไปที่นี่ก็เหมือนกับการเข้าสู่โลกที่แปลกประหลาด การตกแต่งโดยรอบทั้งหมดทำด้วยคริสตัล และพวกมันก็เหมือนกับกระจกที่สะท้อนทุกสิ่ง เมื่อเข้าไปข้างในถังซานก็มองเห็นและรู้สึกถึงการมีอยู่ของเขาเองนับไม่ถ้วนในทันที มีตัวเขาเองอยู่ทุกหนทุกแห่งและแต่ละตนมีตัวตนจริงมากจนทำให้เขารู้สึกตื่นตาตื่นใจจริงๆ และเขาไม่รู้ว่าอันไหนคือตัวตนที่แท้จริงของเขา ถังซานค่อยๆหลับตาลงพร้อมกับรอยยิ้มอันสงบบนใบหน้าและยืนนิ่งอยู่ตรงนั้น ทำไมเจ้าไม่ลืมตาขึ้นมาเสียงของจักรพรรดิปีศาจคิดตันดังขึ้นถังซานส่ายหัวและพูดว่าไม่ใช่ว่าข้าไม่กล้าลืมตาแต่ข้าไม่อยากจะทำท่านควรจะรู้ดีกว่าข้าว่าสถานะที่ข้าเป็นอยู่ตอนนี้จะระเบิดหรือพังทลายลงเมื่อใดก็ได้ ท่านอยากจะเห็นแบบนั้นไหมเมื่อข้าพยายามจะทะลุผ่านอาณาจักรคิดตันที่นี่ข้าจะระเบิดพลังของตัวเองออกมาอย่างแน่นอนจากนั้นสถานการณ์ที่ควบคุมไม่ได้ก็จะเกิดขึ้นหรือมากกว่านั้นข้าคิดว่าท่านคงไม่อยากเห็นแบบนั้นและคงจะต้องการครองที่นี่ต่อไป น่าเสียดายที่ท่านไม่สามารถทำสิ่งนี้ได้เช่นกันแน่นอนว่าท่านจะไม่พบสิ่งใดในระยะเวลาอันสั้นแต่เมื่อเวลาผ่านไปเมื่อท่านค้นพบว่าท่านกลายเป็นคนธรรมดาความแข็งแกร่งของร่างคนไม่เพียงพอทุกอย่างจะถูกเปิดเผยและจะไม่มีคิดตันอีกต่อไปในโลกนี้ ข้าพูดถูกหรือไม่ท่านผู้อาวุโสจักรพรรดิปีศาจคิดตัน ข้าไม่รู้ว่าเจ้ากำลังพูดถึงอะไรวันนี้เจ้ายั่วยวนข้าซ้ำแล้วซ้ำเล่านั่นคือจุดประสงค์ของการเดินทางของเจ้ามาในครั้งนี้หรือไม่ จักรพรรดิปีศาจคิดตันพูดอย่างเย็นชา ถังซานส่ายหัวและพูดว่าไม่แน่นอนข้ามาที่นี่เพื่อทำข้อตกลงกับท่านหรือกล่าวอีกในหนึ่งข้าขอความช่วยเหลือท้ายสุดแล้วเรามีความสัมพันธ์ที่มีเกียรติและมีความลับต่อกันจักรพรรดิปีศาจคิดตันกล่าวอย่างเย็นชาว่า หยุดที่จะอ้อมค้อมได้แล้วบอกข้าสิว่าเจ้าต้องการอะไร ถังซานพูดขึ้นว่าตอนนี้ข้ามาถึงจุดวิกฤตที่สุดแล้วและข้ากำลังจะผ่านพ้นภัยพิบัติไปได้ถ้าข้าเดาถูกท่านน่าจะสัมผัสได้ว่าพลังของข้านั้นจริงๆแล้วไม่ใช่ของโลกนี้ทั้งหมด นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมท่านถึงเลือกข้าแต่ทว่าสิ่งที่ข้าต้องการบอกท่านก็คือภัยพิบัติที่ข้าจะเผชิญจะไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในมิติแห่งนี้ข้าเชื่อว่าท่านจะไม่เคยเห็นและได้ยินมันมาก่อน แต่สิ่งที่ข้าต้องบอกท่านก็คือนี่คือความจริงและมันเป็นความน่ากลัวที่ไม่มีใครเทียบได้แม้ว่าข้าจะไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นดังนั้น หากท่านปฏิบัติต่อข้าเหมือนดังรังไหมและเตรียมที่จะแยกตัวออกจากรังไหมข้าเกรงว่าสุดท้ายแล้วเธอจะถูกทำลายไปพร้อมกับข้าหากเพียงแต่เราร่วมมือกันอย่างจริงใจเท่านั้นและใช้พลังออกไปทั้งหมดจึงจะสามารถเอาชนะภัยพิบัติสายฟ้าและมีชีวิตใหม่ร่วมกันได้ข้าไม่เข้าใจว่าเจ้ากำลังพูดถึงอะไรจักรพรรดิปีศาจคิดตันพูดด้วยน้ำเสียงทุ้มต่ำด้วยน้ำเสียงที่แสดงถึงความไม่อดทน ถังซานถอนหายใจเบาๆและพูดว่า ท่านจะต้องให้ข้าอธิบายให้ชัดเจนไหมหรือท่านคิดว่าข้าไม่ฉลาดพอ มันนานมากแล้วและมีหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้น ข้าจึงยังบอกไม่ได้ว่าท่านทำอะไรและเป็นยังไงบ้างแต่ตอนนี้ข้าจะชี้ให้ท่านเห็นผู้อาวุโสจักรพรรดิปีศาจคิดตัน จักรพรรดิปีศาจคิดตันเงียบลงและไม่ตอบสนองต่อคำพูดของถังซานแต่ทว่า ถังซานคิดกับตัวเองแล้วพูดว่าในตอนแรกข้ามีข้อสงสัยจริงๆอยู่บ้าง เพราะสิ่งที่ท่านทำนั้นแปลกเกินไปเมื่อข้าปีนขึ้นไปบนภูเขาศักดิ์สิทธิ์ที่ตั้น ความรู้สึกแรกที่ข้าได้รับนั้นจริงๆแล้ว มันไม่ได้ทรงพลังขนาดนั้น เชื่อข้าเถอะ ข้าควรจะเหนือกว่าจักรพรรดิทั้งหมดในมิตินี้ ในแง่ของการรับรู้
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ